โรงเรียนบ้านรังนกประชาพิทักษ์ ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบห้า หมู่ สี่ ตำบลรังนก อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รวมนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบหก คน จำนวนบุคลากร ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู เก้า คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน ช่างไฟฟ้า หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น สิบสาม คน โดยมีนางสาวอัญชัน น่วมศรีนวล เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน คำขวัญ มารยาทดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา อนามัยสมบูรณ์ ปรัชญา ความรู้คู่คุณธรรม อัตลักษณ์ มีมารยาทไทยอันดีงาม เอกลักษณ์ มารยาทดี ยิ้มง่าย ไหว้สวย สีประจำโรงเรียน สีขาวและสีแดง คุณธรรมอัตลักษณ์ ความรับผิดชอบ ระเบียบวินัย มีจิตอาสา โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาว โรงเรียนบ้านรังนกประชาพิทักษ์ ได้เข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับหนึ่งดาว ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้รับการยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐเป็นระดับสองดาว ได้ดำเนินงานตามโครงการและพัฒนาต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งได้ดำเนินกิจกรรมตามกรอบโรงเรียนคุณธรรมสพฐดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาว สอง โรงเรียนรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐเอกสารประกอบระดับสามดาว สาม มีการดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับสองดาวครบทุกข้อ โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการ แผนพัฒนาโรงเรียนมีการจัดทำโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน มีการจัดกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมหน้าเสาธงเคารพธงชาติ สวดมนต์นั่งสมาธิ กิจกรรมหมู่สีส่งเสริมประชาธิปไตย จัดให้มีครูพระสอนศีลธรรม อบรมคุณธรรม สวดมนต์ทำนองสรภัญญะทุกวันศุกร์ สี่ โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ห้า โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม หก โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เช่น แผ่นพับ วารสารหนังสือ และอื่นๆ เจ็ด โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โรงเรียนบ้านรังนกประชาพิทักษ์ มีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนใกล้เคียง เพื่อขับเคลื่อนตามแนวทางพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ พัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม โรงเรียนบ้านรังนกประชาพิทักษ์ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม มีการเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน เข้าค่ายผู้นำเด็กและเยาวชน ค่ายลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรมหมู่สี เป็นต้น เก้า โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ โรงเรียนมีการจัดทำโครงงานคุณธรรมเพื่อพัฒนานักเรียนในทุกด้านคุณธรรมอัตลักษณ์ และมีการขยายผลให้กับโรงเรียนเครือข่าย สิบ นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ สิบเอ็ด นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ สิบสอง ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สิบสาม ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูโรงเรียนอื่น สิบสี่ โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม สิบห้า กลุ่ม ชุมนุม ชมรมของนักเรียน ปฏิบัติกิจกรรม ขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน สิบหก นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของนักเรียนทั้งหมด จากผลการดำเนินงานที่กล่าวมาแล้วนั้น ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบ้านรังนกประชาพิทักษ์ มีความมุ่งมั่น มุ่งหวัง ที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อม เป็นแหล่งเรียนรู้พัฒนาคุณธรรม ครูเป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรม นำความรู้เสริมสร้างนักเรียน ส่งต่อไปยังชุมชน ให้ประเทศชาติสงบสุขสืบไป